ไม่รักอย่าเซลเด็กแนวไม่ชอบนะครับผมมารีวิวรถสปอร์ตใหม่กัน เราย้ำว่าเป็นรถสปอร์ตใหม่เพราะว่ามันไม่ใช่ skin นะครับผมเราสามารถเจอได้ในโหมดทั่วไปเลยตอนนี้นะครับผมอะมานับว่าโชคดีที่เราเจอตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมบอกว่าจะไม่มีใครฆ่าเรานะนี่ผู้ชมบอกเลยว่าหญ้าทะลุรถเลย <laughs> แม่งเอ้ยแต่สวยนะผมชอบนะผู้ชมที่สำคัญเลยก็คือมันเปิดประทุนด้วยนะครับผมเป็นสไตล์แมคลาเรนใช่ไหมฮะแมคคาเรนอ่าแมคคาเรนใช่ไหมเย้ยโคตรเท่เลยเว้ยเป็นไงฮะเป็นไงผู้ชมมาผมอยากรู้เหมือนกันนะครับผมว่าเสร็จสตาร์ทเป็นไงเราฟังดูนะครับผมอ่ะชัวร์เลยครับผมมันคือเอารถสปอร์ตนั่นแหละครับผมมาย้อมสีใหม่เท่านั้นแหละครับผมฮะแต่ว่าเรามาดูในส่วนความแรงกันดีกว่านะครับผมอุ้ยออกตัวไวอยู่ ออกตัวถือว่าไวอยู่นะครับผม ดูทุลักทุเลมากๆทุลักทุเลมากๆนะบอกเลยเท่จัดนะครับผมก็อย่างที่เราบอกก็คือเมื่อกี้มันคือรถสปอร์ตนะครับผมฮะอ่ามันคนละคันกันนั่นเองนะครับผมโอเคลองขึ้นดูฟังเสียง เสียงเดียวกันเดะเลย <laughs> เสียงเดียวกันจะๆเลยนะครับผมมาเราจะลองสตาร์ทเปิดตัวซิว่าคันนี้นะครับผมการสตาร์ทเนี่ยไวหรือเปล่าออกตัวสตาร์ทประมาณนึงแต่ไม่เท่าแมคลาเรนสีส้มนะครับผมฮะแมคลาเรนสีส้มน่าจะไวกว่าแต่ว่าอุ้ยมันก็ไวอยู่นะผู้ชมเอาเรื่องอยู่ top speed เท่าไหร่นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด my god แรงอยู่นะครับผมผมว่าออกตัวพอๆกันผู้ชมแต่ว่า top speed คือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผมถือว่าไวจัดๆนะครับผมฮะ <coughs> โคตรไวเลยก็ถือว่าดีนะผมสำหรับในส่วนของ skin ฟรีแต่ผมแอบเห็นข้อเสียอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวรถค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมอะอย่าขวางทางบาร์บี้จะซิ่งอย่าอ้าวโอ้โหไวนะไวนะผู้ชมคือเราไม่ต้องมี skin ก็ได้แต่ผมอยากได้ skin เขียวว่ะผู้ชม skin เขียวนี่คือแบบอ่าบวกความเร็วใช่ไหมครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเร็วได้สักแค่ไหนนะครับผมแต่ว่าผมว่าคันนี้ก็ไวแล้วแหละเสียอย่างเดียวครับผมเสียงมันอะไม่เปลี่ยนซะหน่อยเหรอ จี เอ็ม เสียงเดิมเลยแต่ว่าเอ้ยชอบชอบคันนี้ชอบฮะชอบอยู่เย้ยเราเราเจอคนคนนี่นาเจอชนไปซะอ้าโดนไอ้วอไม่ไม่มีปืนไม่มีปืนอย่าอย่าอย่า มึงไม่ต้องใช้ไอ้วอกับกูก็ได้กูไม่มีปืนอีบ้าเอ้ยกำลังรีวิวเลยตายเถอะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรถแมคคาเรนสีส้มกันนะครับผมเย้ยเราเจอพิตตี้คุณผู้ชมพิตตี้ <coughs> พิตตี้กับแมคคาเรนคู่ใจสีทองก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยผู้ชมดูสีทองฮะโอ้โหโคตรเท่เลยพิตตี้จ๋า <coughs> นี่ถ้าเป็นตัวละครใหม่ผมซื้อเนี่ยตัวตัวนี้เนี่ยน่ารักและอะไรเนี่ยพ่อหนุ่มมีอะไรนายมาอุ้ยมันกรีดคอใส่ว่ะเฮ้ยมันหาเรื่องอะเนี่ยเฮ้ยจะเต้นใส่เอาไม่ทันเรามาลองดูการออกตัวกันนะครับผมฮะสำหรับในส่วนของเออคันนี้นะครับผมมาสักตรงนี้ได้แล้วมั้งมาลองดูนะครับผมออกตัววืดผมว่าพอๆกันคุณผู้ชมพอๆกันออกตัวเนี่ย <coughs> ไม่ได้ต่างเท่าไหร่ผมว่าเราไปได้ในส่วนความเร็วได้ดีกว่าครับผมมาดูซิว่า top speed ของเอ่อแมคคาเรนสีส้มเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมไวหน่อยพี่อย่าให้เสียชื่อร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยห้าสิบ สอง ร้อยห้าห้าห้าหกไอ้บ้าเอ้ยโอเคร้อยห้าเจ็ดอยู่ร้อยห้าเจ็ดอยู่เท่ากันนะครับผมมาสรุปเลยก็คือความเร็วของคันเนี้ยสองคันเนี้ยนะครับผมคือเท่ากันแบบเด๊ะๆนะครับผมฮะก็ถือว่าได้อยู่ แต่ส่วนตัวแล้วคือผมชอบเสียงของคันนี้มากกว่าว่ะผู้ชมคันนี้เสียงมันจะเบากว่านะครับผมคันนู้นไม่เสียงรถสปอร์ตเลยแล้วทำไมไม่ทำเป็น skin ขายไปเลยแต่ก็ดีนะครับผมให้แบบคนได้ขับบ้างนะผมต่อให้เราไม่มีเงินซื้อ skin ก็ขับคันนี้ก็ได้เหมือนขับอีกคันนึงก็ได้เหมือนกันนะครับผมมันทำให้เราแบบอารมณ์แบบขี่รถสปอร์ตหรูเลยนะครับผมเท่จัด แน่ มาครับผมผมไปหาสองคันมาให้คุณผู้ชมดูและถึงความแตกต่างเหมือนกันนะครับผมอะเราอันดับแรกเรามาดูข้อเสียกันก่อนไหมครับผม จากที่คุณคิดเลยก็คือมันเปิดหัวนะครับผมเปิดกว้างด้วยครับผมโอกาสที่จะโดนยิงหัวเนี่ยสูงมากนะครับผมแต่ความเท่นี่คือได้อยู่ได้ความเท่ไปแต่ความ <coughs> ความปลอดภัยนี่ไม่มีเลยให้ตายเถอะดูนะครับผมคันนี้ก็คือแบบมันมันป้องกันหัวเราได้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสังเกตเห็นเลยว่าผมว่าคันเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันตรงที่คันสีส้มเนี่ยเล็กกว่านะครับผมคันสีขาวนะใหญ่กว่าแบบใหญ่กว่าใหญ่กว่าเลยนะผู้ชมคันนี้แม่งเล็กจัดนะครับผมแต่ว่าอ่ะผู้ชมถ้าให้เลือกขับเราขับสปอร์ตแมคคาเรนดีกว่าเพราะป้องกันหัวได้แต่ว่าคันนี้นะครับผมเสียงมันดังด้วยนะผมเดี๋ยวเราจะลองเอาปืนก่อนแล้วกันอยากลองดูว่ากี่นัดจะพังนะครับผมในส่วนของเออรถคันนี้นะครับผมมาเท่ากันหรือเปล่าถ้าเกิดคันนี้อึดกว่าหรือเปล่าวะมันเป็นเหล็กทั้งคันเลยเนี่ยไวเบเนียมปะเนี่ยมาผู้ชมเรามาลองดูนะครับผมว่าต้องใช้กี่นัดนะครับผมมาขอถ่ายปกคลิปก่อนถ่ายปกคลิป เดี๋ยวไม่ได้ปกคลิป <laughs> ไม่ใช่ไรว่าบาร์บี้พร้อมแล้วทุกคนล่ะพร้อมหรือยังหากพร้อมแล้วมาทดสอบในส่วนของความอึดกันเลย มาหนึ่งนัดครับผมสองครับผมสามฮะสี่ฮะห้าหก เริ่มมีควันขึ้นแล้วครับผมเจ็ดฮะเจ็ดละแปดครับผมเก้าครับผมทั้งหมดเก้านัดควันขึ้นมาเรามาดูคันนี้กันนะครับผมฮะหนึ่งครับผมสองฮะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้านะครับผมโอเคเก้าเท่ากันเด๊ะๆนะครับผมเพราะงั้นแล้ว <coughs> อึดเท่ากันแต่ว่าเจียมบอกว่าคันสีเขียวเนี่ยรถพังง่ายกว่านะครับผมฮะ อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับในส่วนของ McLaren มันคือ McLaren ใช่ไหมน่าจะใช่แหละครับผมอะ McLaren แหละเพราะว่าเป็น collab นะผมอ่ะแบบฉบับแบบรวดเร็วและไม่ได้อะไรเลยนะครับผมสรุปเลยก็คือแรงเท่ากันแต่เพิ่มความเท่เข้าไปนะครับผมและที่สำคัญเลยวันนี้ทุกคนจะเห็นผมเจ๊งใช่ไหมล่ะมาเรามาทำการสุ่มกิจกรรมนี้กันนะครับผมเป็นกิจกรรมที่แบบว่าชุด <laughs> ชุดมัมมี่ ไปก็นะมาแต่เราอยากได้อันนี้โอเคอันนี้แล้วก็เอาเป็นมาเปลี่ยนชื่อผมไม่ค่อยใช้อันนี้ผมก็มีแล้วแต่เอามาเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะผมโอเคเราสามารถเลือกรางวัลได้เป็นสองล็อกใช่ไหมจัดไปเลยละกันนี่ฮะอันนี้ละกันแล้วก็อันนี้มา ถัดไปเลยยืนยันทีนี้เราก็จะได้มีการสุ่มแบบสองแบบนะครับผมแบบพิเศษอุ้ยมีลดราคาด้วยเหรอโอเคจัดไปฮะ มา เปิดแล้วกันตึ๊ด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 แล้วมันอะไรโผล่อันนู้นได้วะอ๋อผู้ชม แล้วสุ่มทีเดียวสองรอบสองสองแบบเลยเหรอสองสองทางเลยเหรอโอเคสองทางก็สองทางเหมือนจะงงงงงจริง ปุ๊บ โอเค ออกสองทางเลย อย่างนั้นหรือ มา ชุดมัมมี่ <coughs> กูเหมาตู้แน่นอนเลย หกร้อยเก้าสิบเก้าแล้ว ไม่ กูอยากได้แค่อันเดียว อ๋อเป็นพิเศษ อ๋อโอเค ผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชม ถ้าเกิดสุ่มธรรมดาเนี่ย ก็แค่กดตรงนี้ก็ได้นี่หว่า เราไปสุ่มแบบนู้นนะครับผม ไอ้บ้ากูก็เสียเงินฟรีเลย มาสุ่มธรรมดาเอาแค่ตรงนี้ก็พอ โอเค กูเสีย เสียโง่เลยบ้าเอ้ย มาสุ่มต่อ ปุ๊บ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  บัตรเปลี่ยนชื่อ หกร้อยเก้าสิบเก้า แพงไปปะ จี เอ็ม มาเรียบร้อยนะครับผม โอเค ได้ชุดมาแล้วที่สำคัญเลยก็คือ คุณอย่าไปกดสุ่มตรงนี้นะครับผม <laughs> มันจะโง่เหมือนผม <laughs> ไอ้ตายเถอะ มาเดี๋ยวขอดูชุดหน่อย ขอดูชุด ขอดูชุด ชุดของ เอ่อ ฟาโลใช่ไหมเมื่อกี้ แพ็กเกจ เราไม่ได้เปิดชุดเยอะเลยนะครับผมฮะ โอเค เปิด นี่เรียบร้อยนะครับผม สวมใส่ไปทันที แม่ ฟาโลอะไรใส่กางเกงบ็อกเซอร์เกงชายหาดวะกูอย่างงง อ๋อ ฟาโล street ครับ street ฟาโลฮะ อุ้ยสวยจัดเลย เว้ยสุลต่านบาร์บี้ว่ะ you know และที่สำคัญเลยอย่าลืมไปทำกิจกรรมนี้นะผมสำหรับเอารถฟรีเนาะก็ไปลงเล่นแล้วก็ไป login นะผมเอานี้ไปแลกในส่วนของวันที่ยี่สิบสี่ก็คือคันนี้นะครับผม McLaren Mantis อ่าเพิ่มความเร็วไหมผมเพิ่มความเร็วแต่ว่าโดนยิงแล้วมันจะเจ็บมากขึ้นนะครับผมอะหรือเปล่าวะผู้ชม <laughs> ใช่ไหมวะอ๋อรถพังง่ายขึ้นนะครับผมไว้เราเราทดสอบวันหลังแล้วกันอะ อย่าลืมนะครับผมไปทำกิจกรรมมันได้อย่างหนึ่งคือกิจกรรมเยอะมากฮะชุดชุดชุดฟรีด้วยฟรีปะเนี่ยฟรีแน่ๆเลยรถฟรีด้วยผมแมคคาเรน <laughs> ไม่ใช่นี่มันรถบิ๊กฟุตสตรีน skin McLaren นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมบ๊ายบายจ้าปักธงไปหน่อยปักธงปักธงสมัยกันละเต้นละเกาบ๊ายบาย